สวัสดีค่ะ วันนี้วันทำงาน วันนี้เราจะทำการลงแผงไข่อีกครึ่งที่เหลือให้กับแมลงบ่อนี้นะคะ ถ้าโดยเฉลี่ยอายุจะอยู่ประมาณ สิบห้า วัน สิบถึงสิบห้า วันต้องลงอีกฝั่งให้ครบค่ะ เนื่องจากว่าตัวใหญ่ขึ้น ต้องการที่อยู่เพิ่มขึ้น แล้วก็ถอดคราบ ถ้าถอดคราบนี่เขาจะหลบเขาจะแอบ อ่า เราก็เลยต้องเพิ่มที่อยู่ให้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหน อายุแมลงอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า วัน แล้วก็เลี้ยงเหมือนน้านิด ดูคลิปน้านิดแล้วก็ทำตาม อายุเท่านี้ลงแผงอีกฝั่งนะ ทีนี้อาหารน้ำขึ้นข้างบนหมดเลยนะคะ แล้วก็ต่อจากนี้ถาดน้ำคงไว้ได้ หกถึงแปด ถาด ถาดอาหารเพิ่มนะคะ เพิ่มเท่าไหร่ วางตรงไหนได้เพิ่มเลย เพิ่มให้ได้เยอะที่สุดนะคะ หลังจากนี้เขาจะเริ่มกินเยอะ แล้วก็ถาดอาหารเองไม่พอนะ บางตัวได้กิน บางตัวไม่ได้กิน ไม่เอาแบบนั้น ให้อาหารวางให้ทั่วถึงทุกจุด วางให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะวางได้ แล้วก็ถาดน้ำเอง ทุกๆสามวันเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนขุยใหม่ออก อ่า เพื่อป้องกันเชื้อโรคนะ หลักๆเลยก็จะเป็นโรคท้องน้ำมาจากอากาศเนาะ ไม่รู้ว่ามาตอนไหน ไม่ได้เห็นเป็นตัวเดินมาเนาะ ฉะนั้นเราต้องคอยระวังค่ะ ในเรื่องความสะอาดภายในบ่อเลี้ยงเรา โอเค อัปเดตประมาณนี้ก่อนนะคะ